สวัสดีจ้า MaebanCY ปรัสนะคะค่ะวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชมร้านอิเกียที่ประเทศไซปรัสนะคะ ตรงนี้เป็นแผนกเครื่องนอนค่ะมีตู้เตียงนะคะผ้าปูผ้าห่มทุกอย่างเลยค่ะ ใครที่อยากตกแต่งบ้านนะคะประดับบ้านต้องมาอิเกียนะคะ เตียงสวยงามมากเลยนะคะใครอยากจะซื้อทั้งหมดเลยค่ะถัดไปก็จะเป็นห้องค่ะมีโต๊ะทำงานวางใต้เตียงห้องนี้แบบนี้น่าทำมากค่ะ แบบห้องตรงนี้สวยงามมากเลยนะคะมีตู้หนังสือค่ะแล้วเป็นที่นั่งเล่นนะคะสวยงามมาก หมอนเยอะมากเลยค่ะลูกสาวขอแม่ซื้อหมอนกลับบ้านแม่บอกว่าไม่ต้องซื้อค่ะหมอนที่บ้านมันเยอะแล้ว
ไหนกอดกอดซิสักสองอัน ถืออีกอันหนึ่ง โอ้เยอะมากเลย
Can I get one for my room? It's under €6.
วันนี้ MaebanCY ปรัสมากับลูกสาวและก็เพื่อนลูกสาวค่ะ ตรงนี้เป็นแผนกเครื่องครัวค่ะมีหม้อสวยๆนะคะ ระบบอิเกียที่ประเทศไซปรัสให้เราดูของเสร็จแล้วจดโค้ดนะคะจดหมายเลข สินค้าที่เราต้องการนะคะแล้วให้เราไปที่สต็อกค่ะเดี๋ยวเราจะต้องไปหยิบสินค้าเองนะคะแล้วตรงนี้ก็คือสต็อก warehouse ของเขานะคะใหญ่โตมากเลยค่ะ ตอนนี้พวกเรากำลังจะไปช่อง C นะคะ เพื่อที่จะเอาสินค้าค่ะ
C.
ได้สินค้าเรียบร้อยแล้วตอนนี้กำลังเดินไปที่แคชเชียร์ค่ะ จ่ายสินค้าเสร็จแล้วพวกเราก็ไปทานอาหารต่อนะคะ โอเค ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ ขอฝากช่อง MaebanCY ปรัสด้วยค่ะ ช่วยกดติดตาม ช่วยไลค์ ช่วยแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ อัฟคาริสโต แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ